เกมอน มาดูโปเกมอนกันดีกว่านะครับ โอ้โห มีตัวประมาณนี้นะฮะ ส่วนตัวนี้ยังไม่มีท่าเลยว่ะ หรือว่าเราสามารถที่จะมีไอเทมที่สามารถยัดท่าได้ตอนนี้นะฮะ อันนี้คือจะเป็นท่านะครับ นี่เป็นท่าที่สามารถเอาไปใส่ในตัวละครเราได้นะครับ โปเกมอนเรานะฮะ อ่า อย่างเช่นตัวนี้มันที่ผมจะยัดไปมันเป็นพลังจิตไง โอ้ไม่ได้เลย ผมต้องการที่จะยัด อันนี้ท่าเนี่ย อันนี้ท่าท่าอะไรวะ อ่ะลองลองใช้ดูแล้วกัน เลือกแล้วก็ได้มาสองยิมนะ นี่คือเข็มกัดของเรานะครับผม นี่เป็นไง นี่เราจะมาคุยกับคนนี้ครับ มันจะมีพวกของขายนะ เราก็จะซื้อพวกแบบยาติดตัวไปนิดนึง เอ่อฮิวอันไหนวะร้อยฮะ พกไว้เลย น่าจะช่วยเราได้ อ่า ต้องพกไว้หน่อยนะ ใครที่แบบบู๊บู๊แบบไม่ดูตัวละครเลยครับแบบว่า อันนี้ช่วยได้ฮะสำหรับการเติมเลือดนะฮะ มันคือแมปที่แบบเราเริ่มต้นน่าจะจากข้างล่างไหมปึ๊บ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 เราน่าจะอยู่ตรงนี้นะฮะ โอ้โห เห็นหรือเปล่าวะ เห็นเมาส์ไหมฮะ ชี้ครับ น่าจะอยู่ตรงนี้ไหม ไฟนะเราก็ต้องเดินทางไปยังทะเลทราย แล้วก็มานี่นี่อะไรสักอย่างนี่แหละ เราจะไปสู่ยิมสามกันนะสำหรับไลน์นี้ครับ ไม่รู้ว่าเส้นทางนี้ มันจะแบบกว่าจะถึงนี่ยากหรือเปล่า มาถูกปะวะเนี่ย น่าจะใช่วะนี่ไม่เคยมาสำหรับท่าที่เรายัดมาคือท่าอะไรนะฮะ เดี๋ยวลองลองปล่อยอีกทีหนึ่งดิ เอ้า มันจะมีการโขกเกิดขึ้น เผื่อมันจะมีแบบ ไหนๆมันก็จะไอ้นี่แล้วมันจะต้องแปลงร่างแน่ๆเลยรู้สึกหกวีท่าที่ยัดมานี่โอเคเลย สามารถแบบว่า ยังดีกว่าไม่มีท่าอะไรเลยฮะ อ้าว นี่ไง ไม่ต้องเปลี่ยนได้ปะ ไม่ค่อยชอบร่างสองเท่าไหร่ เอาร่างแรกก็พอ น่ารักอยู่
Cancel นะครับกดกด cancel นะครับ
เปลี่ยนร่างอ๋อฉันจะถือค้อนถือถือช้อน
กด cancel
ถือช้อน ถือช้อน จะถือช้อนไหม ถือช้อนมาแล้วครับผม โอ้โห มันดูแก่อะตัวเนี้ย ตึง ขอกัดหน่อยครับแหมน่ารักจัง ขอกัดหน่อย โอเค ไม่ได้เล่น ไม่ได้เล่น เอ้ย มาแล้ว ตัวที่เราสุ่มมาเปลี่ยนร่าง อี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 อย่าเปลี่ยนเลยอือหือหลายขา อย่า ไม่เอา เออ อะไรอ่ะ เอเรียน มึงเบนเทนหรือเปล่าเนี่ย โอ้กินไอเบนเทนชัดๆอ้าว นี่คือความสนของเรา มันมักจะมีของซ่อนอยู่ ได้อะไรมาวะ เอา โอ้โห นายมาสู้เหรอ ช่างไม้ มีแต่ธาตุไม้อะดิ ไอ้พวกนี้ อ๋อ เข้าใจเลยทำไมมีตัวนี้ โอ้โห ตามจินตนาการของการสร้างก็คือ เราไปมันไปตัดไม้ไง บีเวอร์ อ้าว เอา คุณจะให้อะไรผมฮะ อ้าว ไปคุยแล้วก็สู้เลย โอ้โห ไอหมอนี่มันมีร่างสอง นี่เหรอ แมลงต่อสู้ เอาละ ถึงเวลาแล้ว น่าจะเข้าสู่เมืองแล้วสินะ เราก็ผ่านมาเยอะอยู่เหมือนกัน เดินทางมาเนี่ย อุ๊ย โอ้โห อย่าบอกว่าเป็นยิมน้ำ อืม ดูจากสิ่งแวดล้อมแล้ว มีแต่ความเป็นสีฟ้า ชัดเจน อุ๊ย อันนี้ ฝาก ฝากเลี้ยงปะ ถ้าในเกมบอย มันจะเป็นการฝากเลี้ยงอันนี้ ก็ได้ไข่มาแน่ๆเลย ฝากไข่วะ ไม่เป็นไรครับ อุ๊ย อันนี้ให้ไข่ปะ ว่าต้องเก็บตัวหนึ่งก่อน ปิกาจูเก็บก่อนนะ ใช่ไหม คุณจะให้ไข่ผมหรือเปล่า ไม่ใช่หรอ อ้าว ใช่ด้วย อ๋อให้ไข่มาเหรอครับ โอเคเดี๋ยวไปฟัก แล้วเราก็มุ่งหน้าไปที่สถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งก็ไม่รู้ว่าคืออะไรนะฮะ อุ๊ยตรงนู้นก็มี ไปยังไงวะนะ และต้องชนะ ยิมนี้ก่อน อ้าวไม่ใช่ยิม ใช่เป้าฮัลโหลอย่า อ้าว นี่จะเป็นศูนย์วิจัย อะไรสักอย่างหนึ่ง ไปดูกันเฮ้ย เฮ้ยมินิเกม สำรวจใต้น้ำ ชิบหายแล้วคืออะไรวะเนี่ยเขาวงกต มีถังออกซิเจนด้วยฮะ อะไรอะ ไม่มีดาว อะไรวะน้า อุ้ยได้สองอัน โอเคยังมีเวลาอยู่แล้วก็ ฟาร์มไปซึ่งไม่รู้ว่าคืออะไร ได้มา และเราก็ออกมาครับทำอะไรได้บ้างไม่รู้ เหมือนทางนี้จะไปได้ นี่ มันต้องมีอะไรสักอย่างหลังเนี้ยได้อะไรมาวะ เป็ดตกปลาเหรอ เป็ดตกปลา โอเคสามารถตกปลาได้แล้วตอนนี้ ไม่เห็นมีตัวปลาออกมาเลย เฮ้ยปุ๊บ โอ้มันต้องอย่างนี้สิคอยคิงหรือเปล่านั่นไงล่ะ เหมือนจะไปทางนี้นะฮะ ที่มันสามารถไปต่อได้ ปุ๊บ อ้าว มาดิครับมาดิครับ อย่าคุยเยอะจะสู้ก็สู้มา เอ้าอ๋อไอ้นี่นี่ว่าที่มีอีวุย เอานายเดินตามเราไหมอะ อย่า นายสู้แทนเราได้ปะล่ะ จะเดินตามทำไมโอ้โหมาเป็นคู่ฮะจังหวะนี้ <laughs> อย่างฮะไอ้ฝั่งนั้นก็เป็นคู่ มาดิมาดิมา ท่าใครวะ อ่าโอเคตัวสุดท้ายแล้วใช่ไหม ฉันจะได้ไปโผล่ตรงนั้นที มา สองตัวต่อสู้อะสิ โอ้โหร่างอะไรกันแล้วเนี่ย ร่างสองเหรอ เราต้องจากลากันตรงนี้แหละนะ ขอบใจมากที่มาสู้ด้วยกัน โอเคนะ อ๋อไปแล้ว เอ๊ะมีทางขึ้นไปอีก นั่นคืออะไรอ่ะ ให้ตายเถอะ ศิลปินอาร์ติส ทำอะไร เอ้า สู้เฉยเลย อ๋อเข้าใจแล้วเนื้อเรื่องเหรอแบบ มีแบบ moment แบบ เอามอนตัวนี้มาเล่น ก็คือเจ้าลิงศิลปินใช้ห่างพู่กันนะฮะ เราก็จัดให้ เราใช้ตัวเดียวนี่แหละอย่าตีแรงนะ <laughs> นายคงไม่ชอบสู้สินะ ไฟติดห่างแล้วไปวาดรูปไม่ต้องมาสู้ และแล้วก็เจออีกแล้วนะ ยังไงอะ ถึงเมืองหรือยังเนี่ย โอเคนะ โหคนเยอะจัง อุ้ย คนเยอะมากมาย อ๋อนั่นไงยิม ฉันเห็นแล้ว ฉัน ซึมซับแมปแป๊บหนึ่งอันนี้คืออะไรน่าจะดักให้เราสู้โอเคอันนี้ นั่นไง มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกที่จะเข้ายิมนี้ มันจะต้องผ่านเนื้อเรื่องก่อนเหมือน ถ้ำ ไฟ ชัวร์ นี่สินะ <laughs> โอ้โหแก๊งแก๊งเดิมเหรอแก๊งแบบป่วนปั่นป่วนชาวบ้านแม่งจู่ทุกที่ธาตุอะไรอีกกี่ตัวมานี่เลยมาปราบให้หมดเลย เฮ้ย เอปโดชัน ทวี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  ร่างสาม โคตรเท่ มามา มา ก็อดซิลล่า เฮือ มาแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า เอาแล้วสินะเหตุการณ์เป็นยังไง <laughs> สู้นานมาก จะมีใคร โอเค ไอ้นี่หัวหน้าแน่ๆเลยเนี่ยใส่หมวกโอ้ยเฮ้ยอย่าเข้าไปเคลียร์ โอ้ยขโมยของเอาอะไรไปอ่ะ เอามานะแกขโมยของ ของลุงเขาเหรอ ฉันไม่ให้ผ่าน มา มีตัวอะไร ดูสิ ตัวอะไรอ่ะ ไอตัวกลางมาแล้วทีมา มา มาเลย ไม่ต้องพูดทำพักทำเพลง มาเลย จะสู้ก็สู้ มา โอ้โห แปลกประหลาดใส่หมวกกับเขา ตัวอะไรอ่ะ โอ้ย ไอ้นี่มัน ธาตุมืดไม่ใช่หรอ ชิบหายละ เปลี่ยนก่อน ครับ ไหน คิดว่าแน่เหรอ มีตัวอะไร ตัวสุดท้ายแค่เนี้ย โอ้โห เดี๋ยวเจอเลย ง อุ้ย ฝากไว้ก่อนเถอะแก ไปไปไป ไปไหนก็ไปไป วุ่นวาย เอาของมาคืนด้วย เอ้า นิสัยอ่ะ โอ้ย ชิบหายแล้ว และเหตุการณ์ก็นำพามาสู่ เฮ้ย เอ้ย มันมาแล้วว่ะ มันคือวิธีการเรียกเทพเหรอ หย่อนลงไปในน้ำ เอ้ย มันจับเหรอ หย่อนบอล เฮ้ยเฮ้ยไม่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 ฉันไม่เกี่ยว เออเออ โอ้ย <laughs> หาย สลาย สุดยอดไปเลย เฮ้ย โอ้โห ฉลาดจัด มีมาคืนด้วย ขอบคุณมากเลยนะ โอ้ เยี่ยมมากไปเลย ไม่ได้เจ้าเลยนะ ฉันก็คงจะแย่ไปกว่านี้ เอาละ ขอบคุณละกัน เฮ้ย นาย ถึงไหนแล้วเนี่ย อ๋อ ฉันก็นี่ไง ฉัน เพิ่งมาถึง คุณลุงคนนี้เอง อ๋อ ยังไงเรา ไม่แปลเลยนะ จริงๆ ถ้า ถ้าแปลน่าจะได้รู้เนื้อเรื่องอยู่นะฮะ แต่ว่าเราเราใช้จิตวิญญาณในการพากย์นะฮะ นี้ อุ๊ย เอ้า เดี๋ยวจะบอกว่ามึงตกหลุมรักคนนี้ <laughs> ตกหลุมรักเจ๊คนนี้เหรอ โอ้ปิ๊งปิ๊งด้วย ยังไงอะ อ่ะโอเครักษาปุ๊บเดี๋ยวเราจะไปยิมแล้ว ให้มันจบๆไป
ไปดูไปดูไปดูให้มันผ่าน
เราจะเข้าไปแล้วนะ จึ๊บจึ๊บโอ้โห อะไรวะน่ะ
ฝั่งขวา
ยืนฝั่งขวาปุ๊บ โอ้โห puzzle
มาให้เราเลื่อน
เยี่ยม แล้วก็ไปเปิดวาล์วโอเค โอ้โห แล้วยังไง ไอ้พวกนี้จะลอยขึ้นมา เจ็ดโคตรเท่ มีกี่ตัววะเนี่ย มาธาตุน้ำล้วนเหรอ เปิดปิกาจูกูทีเดียวไหมล่ะ <laughs> เมกาโรดอน อีกสองตัวถึงบอส ปิ้ว โอ้โห เต่าไปเลยเหรอ เต่าเจอไอ้เข้ดิครับ อือหือ นายคือภาคแรกใช่ไหม ฉันภาคสอง เอ้า ชนะ
ตึงแล้วเหรอครับพี่
อะไรนะ
พี่เริ่มตึงแล้วเนี่ย
ตึงตึงอยู่ อุ้ย มันเอาโหเอาธาตุน้ำแต่ละภาคไปเลย เพนกวิน อย่าตีตายอย่า เออ ฮู้ฮู้ปราบไปสองตัวแล้ว โอเคฉัน <laughs> แม่งมาทุกภาคเลย เอาท่าเป็ดไปแดกไปแดก <laughs> ปล่อยไม่ได้สิ เป็นไงล่ะ ฉันแพ้ธาตุแต่ฉันมีท่าที่สุดยอด ได้ว่ะ เออ เอามัน จะตุยแล้วอีกทีเดียว อะไรก็ได้ตอนเนี้ย อย่า อุ๊ย สุดยอด เก่งมากลูก เวลอัพ โอ้โห เลิฟพัด ราพัด เอาเป็ดไปกิน กูรู้สูตรแล้ว นี่มึงเจอเป็ดกู มึงเจอเป็ด มึงทำอะไรกูไม่ได้ มึนไปดิครับ จังหวะนี้ วันนี้ เฮ้ย อะไรอะ ชนะเหรอ นายมีตัวเดียวเหรอ เอ้า ไปแล้ว ไหนสุดก็เจอแกแล้ว ไอตัวการ บอสใหญ่ของที่นี่เหรอ มานี่ โอ้โห อย่างกับโจรนักเวท ใส่หมวกนักเวทด้วยนะ เดี๋ยวดูตัวดิ เมื่อกี้เจอไปสามภาคแล้วนะ เต่าเต่าอะไรมาหมด อ๋อ ปลาวาฬ เวลสามสิบห้า มันตึงอย่างนี้นี่เอง ฉันต้องใช้พิษแล้วสิ น้ำเน่า น้ำบูด น้ำบูดไป เลย ตีแรงไหมครับ โอ้โห ไม่ได้การแล้ว สงสัยจะต้องเบิกมาแล้ว มาเลยพระเอกของเรื่อง <laughs> ไปเลยบอล บอลสายฟ้า นี้น่ากงน่าเกลียด เอาบอลไปอีกรอบ เออ ชนะธาตุไม่เท่าไหร่ เลเวลร้อยด้วย <laughs> น่าจะตันแล้วนะ เลเวลร้อยเนี่ย แค่นี้เหรอ เออไปมาดูกิ๊กก๊อกจังวะตัวไม่เหมือนในเต่านั้นนะ เต่ากบอะไรมาหมด เต่า อ๋อ ยิมน้ำมาแล้วครับ เข็มกัด โอ้โห กว่าจะได้มา เฮ้อ ได้ท่าลุยน้ำหรือเปล่าเนี่ย บ้านคืออะไร ใครอะ เอาสวัสดีฮะ ผมมีเรื่องจะรบกวนนะฮะ คือว่า อืม เอ่อ อืม แอ อืม โอ อี อืม แอ อืม หาเพื่อนนะฮะ
มาหาเจ็บแล้ว
โอเคเพื่อน ใครมันกดมาหากูจังเนี่ย ทำไมมันต้องกดมากูหากูเนี่ย
มาขอแลกหมดนะ
อ๋อ อุ้ยโอ้โหดูตัวเขาสิครับ <laughs> อะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาตัวเดียว <laughs> แป๊บนึง และผมก็ได้มาเป็นสามตัวนี้ฮะ เอ่อ สามสิบสอง โอเค อันนี้ได้อยู่ สามสิบสอง ต่อไปโกดักร่างสอง
เก็บเวลได้วันนี้
เอ่อ โกเลม อันนี้มันชื่ออะไรวะ สองสี่ศูนย์ บูบี้ อันนี้ไง อ๋อ ไอ้ร่างนี้น่าจะเป็นเมกาป่ะ
ใช่ร่างนั้นเป็นเมกา
บูเบิล โกลส เปลี่ยนร่างเป็นเกงก้า เฮ้ย นี่ไง ตัวเรา จากที่เราสุ่มมาได้เราตัวนี้ แล้วก็พัฒนามาเป็นตัวนี้แล้ว อ้าว ไม่มีร่างสามนะฮะ ไม่มีอีกแล้ว หรือมันเป็นเมกอ๋อ
ได้ร้อยห้า
มันเป็นเมกาว่ะ มีร่างเดียวตัวเนี้ย อ๋อ มันเป็นร่างสองจากอันนี้ ไอตัวแรกที่เจอเลย <laughs> แต่เล่นเกม
ใช่
ลาคุไล
ในที่สุดก็ได้เกงก้าแล้ว
<laughs> นอนเก่งก้า ไหนโชว์ดิ โชว์ดิ โอ้ นอนเก่งก้า สุดยอดไปเลย อุ้ย เพิ่งรู้ว่า เฮ้ย มันดูได้ นี่ไง ไข่ว่าเป็นตัวอะไรข้างใน เอาเก่งก้า เอาเก่งก้ามาไหม โอเค อ่า